17 นาฬิกาครับ 27 นาทีแล้ว เข้าสู่พื้นที่บ้านแหลมฉบังแล้ว การเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมง ออกจากบ้าน 10 โมงเช้าตรงพอดี อันนี้ก็ 17 นาฬิกา เลี้ยวขวานี่ละ ยูเทิร์นนี่ละ 9 กิโลเนี่ย ไป ยูเทิร์นไป เหลือ 9 กิโลแล้ว จะถึงบ้านแล้วอีก 3 กิโล ระวังรถซ้าย ไป ลง มาถึงตรงนี้พื้นที่โล่งๆ แห้งๆ ฝนโปรยปรายระหว่างทาง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันเดินทางกลับ 5 พฤศจิกายน 2566 มีกระมวล มีกระมวล เลี้ยวซ้ายตรงนี้ บ่อยางล่าง อีก 2 กิโลเมตรถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์ยังไม่มีเลย หลังจากยุบท่าเรือคลองเตยก็มาโผล่ที่นี่แหลมฉบัง ทำให้ลานตู้คอนเทนเนอร์กระจายอยู่ทั่วในเขตใกล้เคียงแหลมฉบัง แต่กี้เป็นป่ามันป่าบักนัด ตอนนี้เปลี่ยนไปละ ระยะ
ขายหมดแล้ว ราคาดีก็ขายกันแล้ว
ในระยะประมาณ 10 ปีให้หลังเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ ค่อยค่ำ ถึงบ้านแล้ว 17 นาฬิกา 33 นาทีแล้ว กับการเดินทาง 7 ชั่วโมงครึ่ง ในวัดศรีรัตนาราม หรือวัดบ่อหิน มีเซเว่นเกิดใหม่ ชุมชนหลังหมู่บ้านพุทธชาติ โอ้ มาคือหลายเดือน โอ้ ระวังรถมอเตอร์ไซค์ เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว โอ้ แป๊บเดียวโล่งแล้วหน้าบ้าน
ไอ้ความเรื่องนี่
เออ นี่แหละ เขามีเครื่องไม้เครื่องมือ
โอ้ ยัง
ครบ โอ้ แสดงว่าขุดแค่ครึ่งเดียว
ไอ้ปลูกเป็นช่วงเป็นช่วงไปเดียว
โอ้ ตอนนี้ก็คงได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวอีกวันหน้าก็น่าจะหน้าบ้านโล่งขึ้นแล้ว
มาดกแล้วเดี๋ยวเบิ่งอะ
เอาละ
นั่น นั่น ขึ้นต้น
5 โมงครึ่งถึงบ้านแล้ว 7 ชั่วโมงครึ่ง อ่ะ ขอบคุณลุงทอนหลายๆ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว